สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแหล่แชลแนลขอสิพาพวกเจ้ามาเปลี่ยนก๊อกแบบง่ายๆนะคะ ง่ายอยู่ค่ะไม่ยิ่งก็เฮ็ดได้แต่มือนี้ใส่ซางค่ะแหล่ใส่ซางนะคะ เออง่ายอีหลีเนาะ ขันเขาซื่อๆติ บ่แพงพร้อม200กว่าบาท239เนาะ15 เมตรนะคะ อันนี้ใช่ไหมที่มันทนแดดได้ดี
ใช่อันนั้นน่าจะทนแดดได้
อ่าฮะ Just a moment นะคุณเดวิด 5 minutes จับซุปเขาโลดดิ
อืมใช่
เรียบร้อย เออ
อ้าวปลาอยู่ไหนไม่รู้ อ้าว ไม่ออกแล้ว
วิ่งอยู่ในสายยางน่ะ
นานเลย
มาแล้วเออ
เวลาจะเอาออก
ได้ เวลาจะเอาออก กดแล้วก็ถอด
แหมมันจะ
เห็นไหมผู้หญิงก็ทำได้
เรียบร้อย
ง่ายๆขอบคุณมากอันนี้ใส่ตรงไหนน่ะ
นี่อันนี้ของเขาเอาไว้ใส่ที่อื่นนะ
เอานี่ใส่หัวจุกเนี่ย
อ๋อใส่หัวจุกไว้พุ่ง
ใส่ให้หน่อยสิเผื่อเอาไปฉีดต้นดอกไม้ตรงนั้นน่ะ
นะ อ๋อ
ใส่ตัวนี้ไว้ เผื่อเวลาแกฉีดล้างพื้นมันหมุนได้เนาะ มันปรับได้ด้วยนะหัวมันอ่ะ
ใช่
เสียบให้ดูซิตรงนี้ อะไร ช่างอะไรเกินเหรอ <laughs> เสียบเข้าไปเลยนะพี่น้อง
นี่มันจะทำมาพอดีนะ
ไม่ต้องใส่แห้งมือเจ้าของนะคะใส่แห้งมือสร้าง น่าเรียบร้อยหมุนเข้าไปหมุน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 
ก็ ให้มันอยู่ในร่มจะดีกว่า
โอเค
เพราะแดดภูเก็ตมันไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา
โอเคขอบคุณมากนะช่างนะ